สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งเพิ่นดำนา บรรยากาศบ้านๆ เด้อค่ะเด้อ มื้อวานนี่หลกกล้าจ้า มื้อนี้ดำเด้อค่ะ เอาเบิ่งบรรยากาศเด้อจ้า เจ้โฮมบ่ได้มาดำนำเพิ่นดอกครับ มื้อนี้ฝนรินนะจ้าเด้อนี่ ฝนรินจ้า ไปเบิ่งเพิ่นจ้างดำนาเด้อค่ะ บรรยากาศบ้านเฮาเด้อจ้าเด้อ ฮะ บรรยากาศบ้านเฮาฝนตกรินนะจ้า ได้ดำนาแบบฟ้าฝนเลยนะคะ นี่ จ้า เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งน้ำนะจ้ะ เมื่อคืนนี่ฝนตกเลยค่ะนี่ อันนี้ยังตกรินอยู่นะจ้า นี่ยังตกอยู่นี่ ยังตกอยู่เลยค่ะ เบิ่งจ้า หาชมยากนะค่ะเด้อ มื้อ หาชมยากค่ะ อู้ย จ้า นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ บรรยากาศฝนตกรินนะจ้า อันนี้จ้างดำนาเด้อจ้าเด้อ หาเบิ่งยากนะค่ะ ซุมื้อนี่ค่ะ อุ้ย เลิศนะจ้า มื้อละจักบาทจ้า ความจริงว่าความจริง
350 บางสิเพิ่มไปโลด
มื้อละ 350 มื้อละ 350 นะจ้าเด้อค่ะ บรรยากาศฝนตกรินนะจ้า
บรรยากาศเป็นใจมื้อนี้เลยบ่ฮ้อนบ่
นี่ล่ะค่ะ เบิ่ง เพิ่นบ่จ้างยายโฮมเลยบ่ได้มา <laughs> จ้า พุ่นล่ะ พุ่นล่ะ เอาใจช่วย เอาใจช่วยนะจ้า มันบ่แดดไม่ดีแต่บรรยากาศแม่ เอาตะเว็น
ออกมาวันบ่มาไหน
บ่ได้มา ว่ามื้อนี้ว่าสิไปจิตอาสา อั่น ทำความสะอาดโรงเรียน มันก็เลยบ่ ฝนตก เพิ่นเลยพายกเลิก
เพิ่นเลยยกเลิก
แม่นจ้ะ มื้อรุ่นจั่งสิไป
อย่าถ่ายตะดากง่ายๆ ไหล
บ่ถ่ายเอาดาก ถ่ายเอาคน <laughs> ถ่ายคนก็มีดากนำมาละ
มีสุอย่างอะนะ
เออ แม่น เอาเพิ่นสิแล้วแต่เว็นอยู่ดินี่
อย่าเฝ้าเว้าไป
แม่น
โตนี่ อย่าบอกให้ดีใจไหล
อย่าว่าเจ้าภาพมันตกใจแล้วติ <laughs> อันแล้วแต่เว็นก็จ่ายเต็มนะจ้า ทางบ้านนี่บ่มีปัญหาเด้อจ้า เพราะว่าได้ลงมือดำแล้วก็จ่ายเต็มคือเก่าค่ะ <laughs> ฮะ แม่น ยกวงมาเลย <laughs> เบิ่งในกาเด้อจ้าเด้อ เบิ่งกานะ ย่านว่ามันสิบ่ได้ มันก็เลยเว้าได้ <laughs> ให้ชมบรรยากาศเด้อจ้าเด้อ ชมบรรยากาศ
มันยังแก่หรือไง ผมมันดำน่ะ
มื้อแรกนะจ้า บ่เป็นมื้อแรกนะครับ ส่วนมากก็จะบ่ค่อยมีคนจ้างเด้อจ้า ส่วนใหญ่ก็สิมีแต่นาหว่าน อันนี้นาเพิ่นใกล้บ้าน เพิ่นก็เลย
บ้านใกล้ห้วยมันก็เลยได้
จ้ามันเลยได้ดำน้ำมันบ่อืดมันบ่อืดน้ำแม่จ้า
บักกันเล่ามันบักกันหมอ บักกันหมอนจะเฮ็ดขนมขึ้นดี
มาเด้อดำหน้าแล้วจ้า
พูดแล้ว ย่านจะแล้วตะเวนเลยบ่มา ก็สิได้เงิน350ไว้โพด บ้านเดียวกันนะจ้าเว้าหยอกกันม่วนซื่นโฮแซวจ้า
มาดำมาจ้างเด้อจ้า
เสียดายบรรยากาศเนาะอันยามเพิ่นกินข้าวบ่ได้ไปถ่าย <laughs> มื้ออื่นไปบ้านมื้ออื่นไปนาใดมื้ออื่น
มื้ออื่นบ่ได้ไปข่อย
โอ้มื้ออื่นเพิ่นยกเลิกนะจ้าเพิ่นดำมื้อนี้ก็มื้ออื่นก็หยุดซะเกิน จ้าพุ่นลาเพิ่นว่าไลฟ์สดกับบ่ดำนาซะในพุ่นล่ะจ้า ยายโฮมไลฟ์สดแล้วก็ยายโฮมสิดำเด้อจ้าเด้อ ไลฟ์สด ในเบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะแฟนคลับทางผู้อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่เมืองนอกเด้อจ้าเด้อบ่เห็นบรรยากาศแบบนี้โดนๆแล้วจ้าเด้อบ่เคยเห็นจ้า แม่นบ่เคยเห็นดอกคือบ่เห็นโดนแล้วเว้าผิดเว้าถูกเว้าหลงหน้าหลงหลังอยู่แล้ว เบิ่งบรรยากาศเด้อจ้าเด้อ
มาดำหน้าซอยเนี่ยก็ไล่สดออกไป
น้องพี่แหล่ว่าธาตุบ่เอาวัดอนนท์ม่วงบ่
แหล่มาดำซอยยายสมอนเนี่ยนะ
โอ้ หลวงพ่อแหล่เด้อหลวงพ่อแหล่วัดโนนม่วงเด้อ ไม่ออกว่ามาดำนาซอยแน่ว่าซั่นถ้าไลฟ์สดฝากความถึง <laughs> มาจ้าฝนกะรินบางๆพออันบ่ฮ้อนนี่ล่ะจ้า
มากับไผมากับหลงติ อยู่ไสล่ะ
เด้อจ้าเด้อ หน้าตีนบ้านเด้อค่ะเนี่ยหน้าตีนบ้านเพิ่นเอิ้นหน้าตีนบ้าน หน้าติดบ้าน
หน้าลมได้ดี
ลมดีเดี๋ยวจ้าข้าวก็สิงามเด้อค่ะเพราะว่าข้าวหม่องนี้งามคักอีหลีเพิ่นบ่ดำถี่เด้อจ้านี่กล้างามๆเพิ่นเห็นบ่ เพราะว่ามันเคยงามแต่ใดนาตรงนี้ แม่นมันงามนี่ค่ะ
โอ้ยบ่ได้ใส่เงิน
บ่แล้วเพิ่นบ่ได้เปียงเพราะว่างานนาติดบ้านมันจะงามคักเด้อจ้ะเห็นบ่ตะกร้าก็งาม ค่ะ
บ้านไปขายของมันไปจัง
ตุข่อยบ่ไปไกลตุข่อยไปบ่เป็นมันบ่มีรถไปขับรถบ่เป็นจักคน ขี่แต่จักรยานเป็นมอเตอร์ไซค์ขี่บ่เป็นอ้อนขี่เป็นอยู่แต่ขับบ่เป็น <laughs> ขับบ่เป็น
ขี่บ่เป็น
เพิ่นว่าอั่นคือว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาเรียกว่าอั่น ขับมอเตอร์ไซค์บ่เป็นเข็นเป็นขี่เป็นอยู่แต่ว่าขับเป็นแต่จักรยานซั่นดอก ผู้ไทยก็สิไถไปก่อน บ่มีปลาบ่น้อ ฝนตกริน เพิ่นจ้างดำนาจ้า มื้อละ 350 ถ้าหลกกล้าก็มัดละ 3 บาท 100 หนึ่งก็สิได้ 300 เด้อจ้าเด้อ เพราะว่าแต่ว่าทุกปีมันก็สิมี มันบ่หลายเนาะค่ะ ทุกปีเพิ่นก็สิดำหลาย แต่ว่าปีนี้เพิ่นสิหว่านเอา ส่วนเพิ่นก็สิหว่านเอา ก็สิบ่มีนาดำหลาย ก็เลยราคาแรงมันก็บ่แพงเด้อจ้า ก็บ่ค่อยขึ้น ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะจ้า ไถก็ไถไปก่อน เนี่ย แต่น้ำก็บ่หลายดอกจ้า เนี่ยเพิ่นก็ไถก่อนจ้า ยายโฮมเนี่ยค่ะ ยายโฮมก็กางร่มมาเด้อค่ะ <laughs> กางร่มมาถ่ายคลิป เพราะว่าเห็นคนดำนาก็เลยอยาก อุ้ย บรรยากาศแบบบ้านๆ ก็เลยอยากถ่ายให้แฟนคลับเบิ่งนะค่ะเด้อ กางฮ่มมาเลยค่ะ ฝนกำลังรินปรอยๆ นะจ้าเด้อ ก็บ่อยู่ไกลบ้านนะจ้านี่ ยายโฮมก็ย่างออกมา ยายโฮมบ่ได้ขี่หยังมาจ้า เบิ่งนกมันมาหากินอันแมลงกินปลา กะโดนเติบแล้วจ้า ส่วนสิได้แต่ละไฮ่เนาะ กะสิค่ำพุ้นล่ะจ้า กะสิแปะ 4-5 โมง กะสิเวลาเลิกพอดี ก็สิแล้ว กะสิโดนเติบ กะสิแปะค่ำพุ้นล่ะค่ะ กล้าที่เพิ่นนั่น ยายโฮมไปถ่ายมื้อวานน่ะจ้า ที่เพิ่นหลกไว้ มาจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ยายโฮมเก็บบรรยากาศให้เบิ่งแล้วเด้อจ้าเด้อ ชีวิตแบบบ้านๆ แบบบ้านเฮาทำนาทำไร่ จ้างดำนาแบบสมัยเก่าๆ เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ เก๋โฮมลำเพลิน Official เด้อค่ะเด้อ กดแชร์ กดถูกใจ กดไลค์ให้ยายโฮมด้วยเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย ร่ำรวย ร่ำรวย เจริญ เจริญนะจ้า บ๊ายบายค่ะ